เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรละมึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้ใส่หน้าเดี๋ยวคุยไอ้เหี้ย
ต่ำตมไปควาย
อุ้มอุ้มอุ้มไปอุ้มมันไปอุ้มมันไปอุ้มมันไป
All right.
คิมหยุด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 คิมหยุดดิจะอุ้มมัน
เฮ้ยออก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 มาออกมาออก
เดี๋ยวก็รู้ไอ้สัตว์ว่าพวกกูฟรีไม่ฟรีไอ้สัตว์
ตายแล้วมึง
มึงหนีไปไหนมึงไอ้สัตว์มึงหนีไปไหนมึงก้มน้ำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มึงไอ้ควาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
รวมแล้วเก็บวุฒิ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 
ใครไม่เก็บอาวุธผมจับนะครับ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
คิมคิมมารับหน่อยคิมคิมมารับหน่อย
ตำรวจครับข้างหน้ามีอีกตรงนู้นกลุ่มนู้น
หลวดไม่มานะมึงไอ้สัตว์มึงตายเดี๋ยวก่อน
ย้ายด้วยนะครับ
เอาเหี้ย
ครับตำรวจตำรวจครับข้างหน้ามีเคส
All right. You're ready to go.
เฮ้ยขโมยขโมยรถไปเอาตำรวจบัมทำไมอะรถรถซ้ายมือคิมซ้ายมือตีกันคิมซ้ายมือ
ตำรวจไปแล้วตำรวจไปแล้วเริ่มไปแล้วเฮ้ยรออุ้มมันนะพี่พี่ไปอุ้มมัน
เนี่ยใครอ่ะใครอ่ะ
ไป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 
อุ้มเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมา
นู่นนู่นผมศพครับลงอันนี้แหละ
อุ้มใครวะ
ทำไมทำไมตำรวจเขาต้องเอาสุดขนาดนั้นวะ
มีอะไรเหรอ โคตรโหดอะครับรถถอยหลัง อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ถนนครับถนนอย่างโง่
อย่างโง่อะเดินมาตรงถนน
อย่างโง่ถนนนะควายคิมไปหาเพื่อนช่วยเพื่อนดีโอ้ทำอะไรเนี่ย
เพื่อนไม่
เอาเอา เอ้ยกินไปข้างหลังดิกินไปข้างหลังดิเหมือนใครแวบๆอะข้างหลังดิ นี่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 
ตีนวล
จอจอ
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอ้าตายได้ไงวะ
มึงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อีโง่ไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้ควายเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรบ้างไอ้ดอกเหี้ย เหี้ยอะไรกับพี่กูเป็นเหี้ยอะไร มึงหนีแต่เหี้ยอะไรควายเหี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไปเบิร์ด
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
เย้ไหวไหมล่ะ อุ้ยแย่งกันตีเอ้า
โง่ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนควาย
เย้ย
อ่อนเหี้ยโง่ควาย
อุ้มเพื่อนดีอุ้มเพื่อนดีอุ้มเพื่อนดีเนี่ย
อ๋อศพอ๋ออยู่นี่
คิมมีรถป่ะ
ไม่ไม่มาไปอุ้มมันไปอุ้มอันใดอีกอันใดตรงนี้อันใดตรงนี้มัน ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
โหลโหลโหลมีมีอีกศพนึงมีอีกศพนึงมีอีกศพนึงไปอุ้มหน่อยไปอุ้มหน่อย
ไหนอ่ะ
ตัวไหนพี่ตัวไหน
อยู่นี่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  นี่นี่
อ่าพี่มารับแล้ว
อุ้มศพมันมาไปอุ้มศพมันมา ไปอุ้มเฮียนั่นมา
พี่ป๊อกไปพี่
อ่า เคสนี้พี่เจอแต่ Yinyang พี่เอากลับโรงพยาบาลนะ
ไปไปไป
ไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะไปส่งเพื่อนโรงพยาบาลก่อนนะ
รวมกันไฟที่หน้าสอนอเราอาจจะได้เยอะเลยเว้ย
ใช่
ใช่หรอไม่ไม่กูไม่คิดว่าจะไปหมดไงตอนแรกกู
ไม่คือกูก็บอกแล้วว่าให้ห่อแล้วก็ปล่อยไว้เลยเพราะว่ากูแค่ต้องการที่จะให้
ไม่ กูปล่อยแล้วกูปล่อยแล้วแต่ศพมันมาเพิ่มแต่ศพมันมาเพิ่มพอศพมาให้กูเพิ่มอ่ะพอพอเล่นจบอ่ะ
ศ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เราไปหน้าสอนอช้ามากเว้ยถ้าถ้าเราไปตรงนั้นอ่ะเราได้หมดเลยเรากินรวบสัตว์
ไม่
บอกเลย
แล้วกูปล้นเงินมันมันได้ได้เกือบหมื่นเนี่ยเอาไงเนี่ย
ไปไป
พี่เก็บเลยเก็บเลย
ไม่พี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 ่จะขอถามอะไรหน่อยว่าเวลาเล่นกันน่ะ เวลาเล่นกันน่ะ มึงไม่ต้องไม่ต้องห่วงเงินนะเว้ยพาวรถได้พาวอะไรที่มันทำให้ reset ไวไวได้อะมึงทำ
ก็เนี่ยพี่แม่งพาวต่อหน้าผมเลย
พาวได้พาว
พาวต่อหน้าผม
มึงเห็นไหมทำมึงเห็นไหมทำไมมันถึง reset ไว
ใช่ไม่มันพารถพารถมันต่อหน้าผมเลย ผมมาเผาเองเผาเลย
ต่อหน้าเลย
คือมึงขับอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ขับพี่กับอยู่กำลังยืนอยู่บนรถยืนอยู่บนรถเลย
ไม่เป็นไรมันก็เสียเสียมีค่าเท่ากันมีเสียมีค่าเท่ากัน
คือคือคือเราจะเล่นอุ้มอ่ะเราหวังอุ้มอ่ะเราเราไม่ได้หวังผ่านทรัพยากรมันอ่ะคือเราพาวไปเลยเว้ยมันมันขึ้นอยู่กับการ reset แล้วนะทีเนี้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราเราเราเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรา fight ใหญ่ให้ชนะเราเรารีบเอาไปเรเบลเพราะว่าเมื่อกี้ตำรวจเข้าเรเบลไม่กี่คันว่าเราอุ้มเราเออได้เว้ย
เราแค่แบบนี้เว้ยมึงฟังกูก็คือเราเราทำแบบที่กูที่กูจะให้ทำเมื่อกี้อ่ะคือเอาล่อตำรวจออกไปข้างนอกแล้วเราก็มาจับจับตัวหลุดเหมือนเดิม
ว่าว่า
ผมเห็นผมเห็นตัวหลุดนะโรงพยาบาลสองตัว
ไม่ไม่ใช่ตัวหลุดแบบแบบปะปลายไงตัวหลุดที่เป็นกลุ่มใหญ่
ตอนนี้เราต้องรีบคุยกันไม่งั้นมันจะ reset
เฮ้ยมันไปเนี่ย
จะจะเล่นแบบไหนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไปอูไปอูไปอูไปไปไปอูไปอูไปอูให้หมด
โอเคโอเค
ตอนนี้มัน
อย่าตีหน้าอูนะอย่าตีหน้าอูนะ
อย่าบั๊มอย่าตีหน้าอูนะ
อย่าบั๊มอย่าตี
ดูเขตอูด้วยดูเขตอูด้วย
ไอเลิฟ หายเลยไปด้วย
รถกูคันไหน
มารถผมพี่
All right.
ช่างมันช่างมัน
You're ready to go.
โอ้โหสุดกูไม่เอาส่งเลย
ซัมเมอร์ยังไม่ได้เพน
อาหารจะหมดแล้วอาหารจะหมด
มีมีมีไง
เออว่ะ
ที่ไหน
เนี่ยพี่หน้าสอนอะ
เจ๊น่าจะเจ๊น่าจะติดคุกอยู่ด้วย
ขอขอไปแวะเชฟหน่อยได้ไหม
ซื้อปลาหมึก
ซื้อซื้อปลาหมึก
เอ้ยไปไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันแล้วรอไปด้วยกันเลย
ไปไปด้วยกัน
กินข้าวอ่ะ
เอ้า
เอ้าเฮียนี่
ไอซิข้าว
ก็ชิวเนาะ
กูสงสัยว่าถุงห่อมันปล้นจากตัวมันได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แล้ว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 
เฮ้ยถุงห่อได้เฮ้ย
ถุงห่อได้ดิ
ถุงห่อปนได้ถุงปนได้
ถุงห่อได้ใช่ใช่ถุงห่อได้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ไอซิกไอซิกข้าวติดมือมันตอมออยู่นะเมื่อกี้ในพุ่มเนี่ยตรงข้างๆเรา
ไม่ไม่มันไม่บอกให้มันเขียน fix bug prop แล้ว
เขียนแล้ว
ไม่แต่แต่แต่เขียนแล้วมันก็กินไม่ได้เหมือนเดิม
อ๋อโอเค
เรารอมันใช่ไหม
เอาดีๆนะรอบนี้เอาเอาแบบว่าขอแบบว่าเนียบเนียบเลยนะเมื่อกี้เกือบได้ละไม่เป็นไร ชิวชิว
ไม่ไม่เรื่องเรื่องเรียกรวมอ่ะมันมันรวมไม่ได้เว้ยถ้ามันแบบตีแล้วอุ้มได้อุ้มแล้วอ่ะมันมันรวมกันยากเว้ย
ไม่ไม่อย่างน้อยอย่างน้อยอ่ะเราเอาศพไปไว้เรเบลแล้วเรารีบกลับมาช่วยเพื่อนไม่ไม่แบบเราไม่ต้องห่อถ้าห่อมันกดเคสเมื่อกี้มันกด
ก็ก็ให้ก็ให้มันกดไปดีก็ให้เรากดเพื่อให้เอาตำรวจมันออกไป
ผมผมพูดอะไร
เราเรากดให้ตำรวจมันออกไปเราไปห่อที่เรเบลไง
ว่าไงว่าไงว่าไง
ตอนตอนที่ผมโดนโดนไล่บัมกับพี่ป๊อกอะประมาณสามสี่คันมันไล่อะมีผมเห็น อาร์ สามสองแล้วก็คันอีกคันหนึ่งคันดำของกลุ่มเราอะไม่รู้ว่าใครนะพี่
ไม่ไม่มัน
แล้วแบบบัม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 กันอยู่อะแล้วแบบรถรถพี่ป๊อกก็ก็ใกล้จะพังอะแล้วก็ขี่ออกมาแค่นิดนิดนิดหน่อยๆอะแล้วแบบเจอมันอยู่ตรงนั้นอะบัมจนพังผมก็ลุกมาสู้อะ แบบยื้อเวลาโคตรนานเลยแบบโอ้โหเพื่อนเราไม่มีใครตามมาเลย
ไม่มีใครส่งโลไงมันจะรู้ได้ไง
เออมันต้องส่งโลดิจะรู้
ไม่พี่
ใช่
มันมันใกล้มากมันใกล้มาก
อย่างน้อยๆอ่ะต้องส่งโลให้คนสองคนนะมันถึงจะเชื่อมกันได้
ส่งโลในดักแชทก็ได้
เห็นแล้วเว้ยว่าลง
ในดาร์กมันส่งโลไม่ได้มันต้องส่งโลในข้อความส่วนตัวมันต้อง
ไม่ไม่ไม่พิมพ์พิมพ์ดินี่ไงมันมันเนี่ยใครวะ
โจมเมื่อกี้เราพลาดจริงเราเรา
พาไปตรง
ใช่ปะล่ะ
ถูกถูก ก็ถ้าถ้าเมื่อกี้ถ้าห่อตรงนู้นใช่ไหมห่อแล้วแล้วปล่อยทิ้งไว้แล้วกลับมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ก่อนมึงฟังก่อนมึงฟังก่อนมึงฟังก่อนกูจะกลับแล้วตอนแรกกูไปสองคนไก่แซกใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็มีมาอีกมันก็เลยวน
สามคน
ใช่มันก็วนอยู่
มันรวม
มันยังไม่ออกเลย
ฝั่งฝั่งมันอ่ะฝั่งมันก็กระจัดกระจายฝั่งเราก็กระจัดกระจายคือก็เนี่ยที่จะบอกคือสถานการณ์จริงอ่ะมันมันมันรวมกันยาก
ไม่ก็
เพราะว่ามันไปเสร็จกว่าจะห่อกว่าจะอุ้มกว่าจะ
ไม่ไม่ตัวหลุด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 
เก็บก็เก็บตรงนี้ให้ได้ทั้งนั้นอ่ะ
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
ใครมีปลาหมึกบ้างอ่ะผมจะตุยอ่ะ
กูมีกูมี
ตามดิตามเพื่อนดิตามเรียวไปดิ
มามามาใครจะเอาใครจะเอา
ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ใครจะเอาใครจะเอา
คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
ไม่มี
สิบนาทีแล้วมั้ง
อี เค ไม่มีครับ
คุณตำรวจครับ
ตำรวจครับคุณตำรวจ
คุณตำรวจครับเขาไม่ออกเหรอครับน่ะเขาไม่ออกเหรอ
เพิ่งเขาเพิ่งเขาเพิ่งมาครับจะเบิกรถ
อ๋อโอเคครับโอเค
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมว่าเลยแล้วนะ
เดี๋ยวเอารถพี่มาพี่โทรไปที่พี่เอารถมา
ข้างหน้าหมดแล้วนะ
เนี่ยคิมถ้ากู
ไอ้
ถ้ากูมีมีดนะปึ๊บแล้วก็ขึ้นรถหนีออกมาเลยตำรวจยิงไม่ทันหรอก
น้องพี่นะ
โทษครับ
โทษครับโทษครับ คิมมึงเสกมีดให้กูหน่อยดิกูจะไปปากคอมัน คิมได้ยินกูปะเนี่ย
ได้ยิน
เออจะไปปากคอมันนะตำรวจมันเหม่อกันทั้งนั้นเลยเนี่ย เอาดิบอกลีโอเอาดิเออน่าสวยคิมดู เอาดิ เอาเลย
เอาเลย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 
ฮัลโหลครับเบิกรถนานจังอะ
เอาเลย
ฮัลโหลครับคุณสุดเบิกออกออกออกนะครับถ้าคนไม่มีรถเบิกออกนะครับ ครับออกจากพื้นที่
รอนานแล้วอ่ะรอนาน
ออกจากพื้นที่ตอนนี้
ฮัลโหลวะมึงเขินปะเนี่ยมีคนรอเนี่ย
ตีกันตัวอื่นนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะตีกันตัวอื่นครับ
ครับ
แรงเขาบอกอะไร
แยกเป็นที่อะไรสัตว์หากระจอกเหี้ย
อย่าตีนะอย่าตีนะอย่าตีนะ
ออกมาดีครับ
ลักฟักทองบด
ตะวันพี่ตะวันนะตะวันดูอยู่นะตะวันดูอยู่
เฮ้ยออกมาดิออกมาดิเฮ้ยออกมาดิ
เออกูเล่นให้เกียรติมึงขนาดนี้มึงให้เกียรติให้เกียรติสถานที่หน่อยก็ได้
เพื่อนไม่รักผมวะเฮ้ย
มาพี่
วิวิอุ้ยกระจอก
ไปบัฟดิครับบัฟดิ
บัฟดิไปบัฟดิเลยบัฟดิเลยบัฟดิ
หนึ่งหนึ่งด้วยหนึ่งหนึ่งด้วย
โง่
เร็ว
เหี้ยโง่สัตว์
ไม้จับยังไม่มั่นเลยเฮีย
เร็วฟังกูไปห่อที่เลเบลแล้วกลับมา
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วไปเลยไปเลยตำรวจมาไปไป
ห
ลังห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 ลัง
ไปเลเบลไปรวมเลเบลดิไปรวมเลเบลไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่นี่
ไม่ต้องรอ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 ปล่อยมันไปปล่อยไปแล้วรีบกลับมา
ไม่ได้ทำอะไรก็อยู่เนี่ย
ไม่แล้วแล้วแล้วถ้ามันมันถมเลเบลไว้ไอ้สองตัวนั้นตายนะเราอะ
มันไม่เออเดี๋ยว
ตายไงรออะไรอะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราคุยกับแซกตลอดได้ไม่เป็นไรไอ้แซกถ้าถ้ามึงขับถ้ามึงถ้ามึงขับไปแล้วเจอพวกมันที่เลเบลก็ฮัลโหลได้ยินไหม
เราจะไปช่วยมันเหรอวะ
ถ้ามึงขับไปแล้วมึงเจอพวกมันที่เลเบลก็หาที่ทิ้งแล้วกลับมาโอเคปะพวกกูรออยู่หน้าหน้าสอนอเลยเลยมึงจะไฟเลเบลถ้าถ้าเจอถ้าเจอแบบว่ามันมันอยู่ที่เลเบลแต่จริงปะงั้นโอเคงั้นเลเบลเลยเลเบลเลเบล
เลเบล
เลเบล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 ใครเนี่ยแล้วไม้ง่วงจะชื่อ
เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
มีสี่ตัวสี่ห้าตัวสี่ห้าตัวเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปเลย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 ไปไประ
วังระวังโดนแก๊งอื่นด้วย
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆไปดักดักข้างหน้าคนนึงดักข้างหน้าด้วยดักข้างหน้าด้วยที่เหลือดักข้างหน้าด้วยดักข้างหน้าด้วย
มึงเป็นเหี้ยอะไรอะลีออน
เข้าหน้าด้วยเข้าหน้า
อืมเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ควายทำเหี้ยอะไรมึงควาย
ไอ้เรื่องใจเย็นเล่นใจเย็นเริ่มไม่ต้องเข้าเล่น
เยอะๆครับขอร้องโทษ
เหี้ยอะไรสัตว์อะไรมึงไอ้เหี้ยต่อยเหี้ยตีเหี้ยโง่ไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรขยะไอ้ควายป้ามึงอ่ะเป็นเหี้ยอะไรควายร้องเหี้ยอะไรมึงร้องเหี้ยอะไรสัตว์ร้องเหี้ยอะไรมึงสวน
กูอยากแก้ไหม
ควายไม้มึงได้เล่นได้
มึงอยากแก้ไหม
มึงได้เล่น
มาแก้กูดิควาย
พี่
จริงโง่
กระจอกนอนทำเหี้ยอะไร
จริงโง่ควาย
ขยะไอ้ควายเดี๋ยวพี่กูอีโคตรโง่อ่ะไอ้เหี้ย
ควายปัญญาอ่อนสัตว์
เป็นเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรจับไม้ให้มันดิพวกมึงอะจับไม้ให้มันดิเหี้ยยืนเยอะกว่าพวกมึงอะควาย
แอคเหี้ยอะไรมึงแอคเหี้ยตายสามเหี้ยอะไรตบไอ้สัตว์แอคเหี้ยอะไรแอคเหี้ยอะไรมึงสวนดิไอ้เหี้ย
ทีละคนดิทีละคน
มันหนีได้ตัวนึงนะหนีได้ตัวนึง
เหวี่ยงเฮี้ยงหนาเหวี่ยงเฮี้ย
ปล่อยไปปล่อยไปตัวหนีปล่อยไป
เฮี้ย
โง่
พี่ก่อนนะ พี่โดนกูสัตว์
อยู่อยู่ตู้คอนเทนเนอร์
เฮ้ยโหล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 พี่ไปไปไป
ตู้คอนเทนเนอร์ตัวนึงตู้คอนเทนเนอร์ตัวนึง
พาผมไปก่อนได้ป่ะ พี่ผมต้องไปปล่อยพี่ไว้ไหนวะผมลืม
ไปไหนมึงจะไปไหน
เล่อเล่อเล่อไปด้วยเล่อเล่อไปด้วย
ขึ้นไม่ได้
กูขึ้นเองดิไหนลองดูดิ
กูขึ้นได้ป่ะ
รถส้นตีน
ขึ้นไม่ได้อะ เร็ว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  ไปเลย ใจเย็นครับตำรวจ ปล่อยศพเลยพี่ปล่อยศพเลย
ตลอมานะตลอมานะข้างนอกตลอมานะ
อุ้ย ไอ้จักร อุ้ย
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
อุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนไป
มึงมึงออกมาซ่อมรถดิ
แซกไปอุ้มไปไหนเนี่ยมึงมีรถไหมเอารถไป
ไม่มี กล่องซ่อมอ่ะพี่ไม่มีกล่องซ่อมอ่ะ
ใครมีรถบ้างวะเปิดรถหน่อยดิ
ซิกไปไหนวะ
ไม่คนมีรถอยู่ไหนวะ
เออคนมีรถอยู่ไหนวะ
อุ้ย
คนมีรถอยู่ไหน
ไม่มีใครมีรถเลย ไอเริ่มเอารถไอเรียวไว้ไหน
ตีแม่งดิ
พี่ฟิว
โอ้
แม่งนี้ไอ้เหี้ย
ดูดิ
หมดแล้ว หนีเป็นหมาเลยนะไอสัตว์
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
เหี้ยไหนมันบอกว่ากูมีตัวฟรีไว้สัตว์เหี้ย
เหี้ยอะไรมึง
ออกดิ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 ออก
มาดิพี่
ไอ้เหี้ยควายไล่ตามกูเป็นฝูงเลยมึงเห็นปะ
โทษ
วิ่งหนีเป็นหมาเลยควาย
มาดิสั้นเหี้ย
เหี้ยหนีดิมึงหนีดิมึงหนีดิทำเหี้ยอะไรไม่ได้หนีดิสัตว์
หมดยังนี่ หมดยัง
เหี้ยอะไรมึงเหี้ย
ไอคีอุ้มเขาจะเอ๋ย
โง่ไอ้ควาย
สวย
เหี้ยเหี้ยพ่อตกมาตายไอ้ควาย
เหี้ยสภาพ เหี้ยหน้าอย่างเสี่ยวเลยเหี้ยโง่จังวะกูถามฮะเหี้ย ทำไมหน้ามึงโง่จังกูถาม ไอ้เชี่ยโง่ สัตว์หน้าก็โง่นะมึงไอ้เหี้ย เหี้ยสภาพไอ้เหี้ยผมย้ายกูตัดให้ปะ เหี้ยสภาพหัวหน้าแก๊งไอ้สัตว์
ศพดินแล้วอ่ะ
เหี้ยที่ทำเหี้ยอะไร
ดินอ่ะดินอ่ะดินอ่ะ
ไอ้สัตว์หน้าอย่างเสี่ยวไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์ เหี้ยทั้งหล่อทั้งอร่อยเหี้ยอะไรมึงไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ย ควายพร้อมด่าเพื่อนกูนะมึงเหี้ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่มีน้องไม่มี
ปล่อยศพด้วยครับปล่อยศพด้วยครับปล่อยศพด้วยครับ
มีรถไหมมีรถไหมมีรถไหม
ไม่มีพี่ผมมากับไอซิก
ตายแล้วไม่มีรถกลับ
ไปไหนวะเนี่ย
ไปไปเอาศพเพื่อนปะไปเอาศพเพื่อน
ศพเพื่อนตรงนู้นอยู่ไหนอ่ะ
นี่มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
ร้อย เดินพาวหรือเปล่าเนี่ยเรา
นี่นี่นี่มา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 นี่มีพวกศพอยู่ตรงนี้มาเอาอุ้มไปหน่อย ไม่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ศพศพ มาอุ้มศพเพื่อนไปหน่อยฮัลโหลฮัลโหลอุ้มศพเพื่อนไปหน่อยอยู่นั้นน่ะน่าน่าน่าศพเพื่อนอ่ะ มาอุ้มไปหน่อย